ฮัลโหลมาบัดดีกันยามเช้าๆนะคะ ลูกค้า มาวันนี้นิชาจะมานำเสนอพื้นสักหน้าสิบเอ็ดนะคะ ลูกค้านะคะ ชุดนี้จะยาวๆสวยๆแล้วก็ หนาๆนะคะ ลูกค้านะ หน้าไม้ก็จะเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเต็มๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ชุดนี้ นิชาจะมาจัดโปรกันเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่รอคอยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ อ่า ตอนนี้ไม้สักพื้นสักเราจะเหลือแต่หน้าสิบเอ็ดนะคะ ลูกค้านะ เพราะว่าหน้าสิบหน้าสิบสาม สิบสี่ สิบห้าหน้าเก้านี่คือลูกค้าเขาจองไว้หมดแล้วนะคะ ลูกค้านะ อ่า จะเหลือแต่อยู่หน้าสิบเอ็ดนะคะ ลูกค้าอ่า สำหรับหน้าสิบเอ็ดเรามาจัดโปรกันนะคะ ลูกค้านะ ไม้หน้าสิบเอ็ดที่ตรงกับสายงาน ท่านใดนะคะ จัดได้นะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ลูกค้านะคะ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะสำหรับ ความยาวด้านข้าง ความยาวของเขาก็จะมี ยาวสุดอยู่ที่สิบห้าศอกกันเลยทีเดียวสำหรับชุดนี้นะคะ ยาวมากนะคะ จะมี หกศอกนะคะ ลูกค้านะคะ เจ็ดศอกนะคะเก้าศอก สิบเอ็ดศอกสิบสองศอกแล้วก็มาสิบสามศอกนะคะ สิบสี่แล้วก็สิบห้าศอกนะคะ ลูกค้านะสิบสองศอกก็มีมีทุกอย่างนะคะ ลูกค้าสำหรับความยาวนะคะสำหรับความยาวชุดนี้นะคะ มีหมดเลยนะคะสำหรับความยาวนะคะ สำหรับหน้าไม้นะคะ ลูกค้านะ หน้าไม้ความหนาก็จะอยู่ที่สามเซนครึ่งอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ สามเซนครึ่งก็มีนะคะ แล้วก็ จะมีอยู่ที่สามเซนนะคะ ลูกค้า นะคะ แล้วก็ หน้าสิบสี่รู้สึกค่อนข้างจะหนานะคะ ลูกค้านะก็เกือบเกือบสี่เซนก็มีนะคะ ลูกค้า เกือบเกือบสี่เซนนะคะ ส่วนยาวที่สิบห้าก็จะอยู่ที่เอ่อนี่เกือบเกือบสี่เซนเหมือนกันนะคะ ลูกค้า ความหนาก็คือความหนาก็คือค่ากันนะคะ ลูกค้านะ เอ่อ สำหรับ สี่เซนก็มีนะลูกค้า <laughs> ความหนาเป๊ะแต่ว่า เราต้องไปปรับข้างล่างเขาหน่อยนะคะ ลูกค้านะ เอ่อ สำหรับชุดนี้เรามาจัดโปรกันเลยนะคะ ลูกค้านะ อ่ะ ชุดนี้จริงๆนิชาขายอยู่ที่สามหมื่นน่าจะอยู่ประมาณสามหมื่นเกือบเกือบสี่หมื่นนะลูกค้าชุดนี้สำหรับต่อหนึ่งยกนะคะ เรามาจัดโปรกันอยู่ที่ยกละสามหมื่นสองมา สามหมื่นสองหน้าสิบเอ็ด แล้วก็ยาวระดับนี้นะคะยาวระดับ เอ่อ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าระดับนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะยาวชุดนี้นะคะยาวแล้วก็ สั้นหกศอกจะมีอยู่แค่สี่แผ่นนะคะลูกค้านะสำหรับชุดนี้นะคะ ส่วนมากจะยาวหมดเลย แล้วก็สวยมากสำหรับไม้นะคะ ดูหน้าไม้นะคะ ไม้จะสวยหรือแตกหรืออะไรยังไงต้องดูข้างหน้าหัวไม้นะลูกค้านะ ลูกค้าสังเกตดูหัวไม้นะคะ อันนี้อาจจะแตกแต่ว่าตรงพื้นเขาไม่เป็นไรนะลูกค้า แตกตรงนี้นิดนึงนะคะ นิดเดียวนะคะ นอกนั้นคือจะดีๆหมดเลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะสำหรับไม้นะคะ เรามาจัดโปรกัน กองนี้อยู่ที่แสนสองนะคะ ลูกค้า แสนสองจะตกอยู่ที่ยกละสามหมื่นสองพอดีเลยนะคะ ลูกค้านะคะ มีทั้งหมดสี่สิบสองแผ่นนะคะ ลูกค้า สำหรับชุดนี้จะปูได้ทั้งหมดคือ หกสิบ ตารางเมตรนะคะสำหรับการปูนะคะสำหรับ ปูพื้นที่ของลูกค้านะคะ ลูกค้านะคะ จะเป็นหน้าสิบเอ็ดทั้งหมดคือคือบอกเลยว่าสวยแล้วก็เวลาไปปูพื้นอ่ะคือจะหน้าเดียวกันนะคะ ลูกค้านะ อ่าลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบไม้ที่หน้าเดียวกันนะคะ ค่อนข้างจะหายากนะคะ ที่ว่าไม้ที่แบบว่าจะมีหน้าสิบเอ็ดเป๊ะหน้าสิบสองหน้าสิบ สิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเราลื้อกันมาหลายหลังมากแล้วนะคะ ลูกค้า กว่าจะได้แบบเป็นตรงอย่างเงี้ยให้ลูกค้านะคะ ลูกค้านะคะ ใครสนใจก็จัดกันได้นะคะสำหรับมาดูลวดลายความสวยงามของเขาใกล้ๆนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ ลายสักก็จะเป็นประมาณประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าดู ยาวสิบห้าศอกนะคะ ลูกค้านี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ โทรหานิชาได้นะคะสำหรับกองนี้นะคะ เรามาจัดโปรถูกๆกันแบบนี้นะคะ โทรมาเลยนะคะ ลูกค้า ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ของนิชาได้นะคะ ไลน์มาแล้วก็ติดตามนิชาใน เพจนะคะ นิชาค้าไม้แล้วก็ Facebook นิชาค้าไม้นะคะ แล้วก็ ติดตามได้ในช่องทาง YouTube นะคะ อย่าลืมกดติดตามกันได้นะคะ ลูกค้า ลูกค้าจะได้ไม่พลาดสวยๆกันนะคะ ลูกค้านะคะ สำหรับสักทองชุดนี้ท่านใดได้ไปโอ้โหรับรองแบบว่า ทั้งถูกใจ ทั้งสวยทั้งถูกแล้วก็ได้ไม้ดีๆไปเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ลูกค้า อ่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ลูกค้าบ๊ายบายค่ะ